ก่อนหน้านี้นะครับ พวกเราได้เรียนรู้ภาษา Python กันไปบ้างแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับเราจะมาลองใช้คำสั่ง Python Turtle กันบ้างนะครับ Python Turtle ตัวนี้จะใช้งานได้ เราจำเป็นจะต้อง import ตัวคำสั่ง turtle เข้ามาก่อนนะครับ โดยใช้คำสั่ง from turtle และ import จากนั้นตามด้วย star นะครับ หมายความว่าให้เอาคำสั่งทุกคำสั่งเลยนะครับของตัว turtle นะครับ เข้ามา จากนั้นให้พวกเราพิมพ์คำสั่งดังนี้นะครับ จะเห็นได้ว่า ตัวเต่านะครับจะเดินเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ โดยมีขนาด หนึ่งร้อย หน่วย
จากโปรแกรมข้างต้นนะครับ เราลองมาแก้ปัญหาใหม่นะครับ โดยการเปลี่ยนเป็นรูปนี้ครับ ก็คือเป็นรูปสี่เหลี่ยมที่มีความกว้างยาวกว่าของเดิมเป็น สอง เท่าครับ ยังไม่หมดครับ มีอีกรูปนึงครับ และสร้างรูปแรกเสร็จแล้วนะครับ ให้ลองมาสร้างรูปที่สองครับ ก็คือเป็นสี่เหลี่ยมที่มีขนาดเป็น สอง เท่า แล้วก็ตะแคงขึ้นไปนะครับทำมุม สามสิบ องศากับแนวระนาบ พวกเราจะแก้ปัญหานี้อย่างไรครับ ถ้าพวกเราต้องการหยุดเพื่อทำกิจกรรมให้กด pause เมื่อทำกิจกรรมแล้ว ให้กด play เพื่อไปเรียนต่อได้เลยครับ
ต่อไปนะครับจะเป็นกิจกรรมสนุกกับเต่า โดยที่ก่อนทำกิจกรรมนะครับ เราจำเป็นจะต้อง copy ไฟล์ turtle lab หนึ่ง n dot py และ turtle lab สอง n dot py เข้าไปไว้ในโฟลเดอร์เดียวกันกับโปรแกรมที่เราเขียนอยู่นี้นะครับ จากนั้นให้เราพิมพ์คำสั่งดังนี้ครับ และเมื่อลองรันดู เราจะพบกับรูปแบบนี้ครับ โดยภารกิจของเต่าในโปรแกรมแรกเนี่ยนะครับ คือให้เต่าเดินไปยังบ้านครับ โดยที่บ้านของเต่าแทนด้วยรูปสี่เหลี่ยม แต่มีเงื่อนไขนะครับ ว่าห้ามเดินชนก้อนหิน ซึ่งในที่นี้ก้อนหินก็คือรูปวงกลม พวกเราจะแก้ปัญหานี้อย่างไรครับ เมื่อพวกเราทำกิจกรรมแล้วนะครับ ลองดูนะครับว่าเหมือนกับของผมหรือเปล่านะครับ โดยที่ผมเริ่มจากให้เต่าหมุนตัวเองไปทางซ้ายมือนะครับ เก้าสิบ องศา จากนั้นเดินไปด้านหน้า ห้าสิบ หน่วย และหมุนตัวเองไปทางด้านขวามือ เก้าสิบ องศา และเดินไปอีก สองร้อย หน่วย จากนั้นหมุนตัวเองไปทางด้านขวามือนะครับ อีก เก้าสิบ องศา และเดินเข้าไปที่บ้านนะครับ อีก ห้าสิบ หน่วย ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ในที่นี้พวกเราสามารถที่จะเดินในรูปแบบอื่นๆได้อีกนะครับ เพราะการเขียนโปรแกรมเพื่อให้บรรลุเป้าหมายไม่จำเป็นจะต้องเขียนในแบบเดียวนะครับ สามารถเขียนได้อีกหลากหลายรูปแบบเลยทีเดียวนะครับ ต่อไปนะครับ จะเป็นการแก้ปัญหาในรูปแบบที่สองนะครับ โดยที่เราให้เต่าเดินไปยังบ้านเหมือนเดิมเลย แต่ตอนนี้บ้านไม่อยู่กับที่แฮะ บ้านจะสุ่มตัวเองไปเรื่อยๆนะครับ เราจำเป็นจะต้องให้เต่าเดินไปยังบ้านให้ได้นะครับ ทีนี้ โปรแกรมจะกำหนดค่า เอช เอ็กซ์ เพื่อบอกตำแหน่งของบ้านในแกน x และกำหนดค่า เอช วาย เพื่อบอกตำแหน่งของบ้านในแกน y ขึ้นมานะครับ ให้พวกเราใช้ประโยชน์จาก เอช เอ็กซ์ และ เอช วาย มาเขียนโปรแกรมแก้ปัญหานี้ให้ได้ พวกเรา import ไฟล์ turtle lab สอง เอ็น เข้าไปนะครับ และลองแก้ปัญหาดูครับ ต่อไปนะครับ เรามาดูโค้ดของตัว Turtle Lab สอง เอ็น กันบ้างนะครับ การแก้ปัญหาบ้านที่สุ่มไปมานั้นนะครับ ผมใช้การเขียนโดยการให้ตัวเต่า forward ไปก่อนเลยนะครับ เนื่องจากว่าตัวเต่าเนี่ยหันหน้าไปทางแกน x ของบ้านอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นผมให้เต่าเดินไปยังตำแหน่งของแกน x ของบ้านเลยนะครับ โดยใช้ระยะทางจาก เอช เอ็กซ์ นะครับ เพื่อให้เต่าเดินไปยังตำแหน่งที่ถูกต้อง จากนั้นให้เต่าหมุนไปทางซ้ายนะครับ ก็คือเดินไปหาตำแหน่งแกน y นั่นเองนะครับ และเดินไปในระยะทางเท่ากับ เอช วาย นะครับ จากนั้นเต่าก็จะไปอยู่ที่บ้านพอดีเลยครับ ในที่นี้เราสามารถที่จะแก้ปัญหาสลับกันได้นะครับ อย่างเช่นเราเดินไปยังตำแหน่งแกน y ก่อนก็ได้นะครับ แต่การหมุนนั้นจะต้องหมุนสลับกันด้วยนะครับ อย่างเช่นเราเดินไปยังตำแหน่งแกน y ให้เราหมุนไปทางขวา เก้าสิบ องศา และจากนั้นก็เดินตรงไปยังบ้าน แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันครับ
พวกเราเคยเจอปัญหาในลักษณะนี้บ้างไหมครับ เราต้องการแสดงผลข้อความ I P S T ทั้งหมด ห้า ครั้ง เราก็จำเป็นต้อง print I P S T print I P S T แบบนี้ ห้า ครั้ง ผลลัพธ์ก็จะได้เป็น I P S T ทั้งหมด ห้า ครั้งนะครับ แต่จะดีไหมครับ ถ้าเรามีคำสั่งที่จะทำให้เขาแสดงผลได้กี่ครั้งก็ได้ตามที่เรากำหนด เราก็เลยจำเป็นต้องมาใช้งานคำสั่ง for นะครับ ซึ่งคำสั่ง for ในที่นี้เนี่ยครับ จะทำงานตามจำนวนครั้งที่เรากำหนดนะครับ โดยมีรูปแบบดังนี้ครับ ก็คือ for แล้วตามด้วยตัวแปร จากนั้น in ตามด้วย list จากนั้นบรรทัดถัดไปนะครับ พวกเราต้องเขียนให้เยื้องเข้ามาใน for นะครับ และใส่ชุดคำสั่งได้เลยนะครับ Python เมื่อเยื้องเข้าไปนะครับ มีการเยื้องเข้าไป จะเข้าใจว่าข้อมูลที่ถูกเยื้องนั้นนะครับ อยู่ใน loop นะครับ หรือว่าอยู่ในระดับชั้นเดียวกันนะครับ และเขาก็จะทำงานเป็นชุดคำสั่งให้นะครับ จากการใช้งาน for จะเหลือคำสั่งแค่นี้ครับ ผลลัพธ์ที่ออกมาก็จะเป็นลักษณะเป็น I P S T เรียงกัน ห้า ครั้งเหมือนเดิม จะสังเกตไหมครับว่าผลลัพธ์เหมือนกัน แต่การเขียนโปรแกรมนั้นแตกต่างกัน ถ้าเราต้องการให้โปรแกรมเป็นลักษณะนี้ครับ คือแสดงผลตัวเลข หนึ่ง จนถึง ห้า ถ้าเราเขียนโปรแกรมปกติโดยที่เราไม่ใช้ loop เราจะเขียนโปรแกรมได้แบบนี้ครับ สังเกตไหมครับว่าเราจำเป็นต้องสร้างตัวแปรเข้ามานะครับในการกำหนดค่า แล้วก็เพิ่มค่าของตัวแปรขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ โดยใช้คำสั่ง print แล้วก็เอาตัวแปรบวกหนึ่ง ตัวแปรบวกสอง ตัวแปรบวกสาม บวกสี่ ไปเรื่อยๆนะครับ แน่นอนว่าเราสามารถเขียนโปรแกรมให้เป็นคำสั่ง for ลักษณะนี้ได้ครับ พวกเราลองรันคำสั่งนี้ดูนะครับ แล้วลองดูว่าได้ผลตามที่เราต้องการหรือเปล่า โอเค พวกเราลองดูแล้วนะครับ จะสังเกตว่า เฮ้ย มันไม่ได้ผลตามที่เราต้องการแฮะ เพราะมันจะเปลี่ยนแสดงผลเป็น ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ แทนนะครับ ที่เป็นอย่างนี้เนื่องจากว่าคำสั่ง range นะครับ ถ้าเขียนแบบนี้เลยนะครับ คำสั่ง range นะครับ จะทำงานทั้งหมด ห้า ครั้ง และจะเริ่มเริ่มต้นทำงานที่ ศูนย์ ครับ เพราะฉะนั้น เราจึงต้องเปลี่ยนคำสั่งให้เป็นแบบนี้ครับ เราใส่บวกหนึ่งเข้าไปในตัวแปรของเรานะครับ ก็จะแสดงผลเป็น หนึ่ง จนถึง ห้า ได้ครับ ในกิจกรรมถัดไปให้พวกเราลองแปลงคำสั่งลำลองนี้ครับ ให้เป็นโปรแกรม พวกเราลองเขียนโปรแกรมตามรหัสลำลองนี้ดูครับ ว่าผลลัพธ์จะได้อย่างไรครับ พวกเราลองเขียนโปรแกรมแล้วนะครับ ลองมาดูนะครับว่าเหมือนกับ guideline ของผมหรือเปล่า อย่าลืมนะครับว่าการเขียนโปรแกรมสามารถเขียนได้หลากหลายรูปแบบ ในที่นี้เนี่ยนะครับ ตัวรหัสลำลองนั้นนะครับ ต้องการให้เรารับค่าทั้งหมด สี่ ค่า แล้วเอาค่านั้นมาหาค่าผลรวม แล้วก็แสดงผลครับ ผลลัพธ์ที่ออกมาก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ มาลองดูโจทย์อีกข้อหนึ่งนะครับ จากรหัสลำลองนี้ครับ พวกเราสามารถที่จะเขียนโปรแกรมจากรหัสลำลองนี้ได้อย่างไรครับ พวกเราลองเขียนโปรแกรมแล้ว ผลลัพธ์เป็นอย่างของผมหรือเปล่าครับ จากรหัสลำลองนะครับ ผลลัพธ์ที่ออกมาก็คือ เป็นการแสดงผลของแม่สูตรคูณนะครับ อย่างเช่น เราใส่แม่ห้าเข้าไปนะครับ เราใส่เลขห้าก็แสดงผลเป็นสูตรคูณแม่ห้านะครับ ถ้าเราใส่แม่หกนะครับ ก็จะแสดงเป็นผลเป็นสูตรคูณแม่หกนะครับ ในลักษณะนี้ครับ เรามาลองแก้ปัญหาจากสถานการณ์นี้ครับ จากสถานการณ์เขากำหนดว่าให้เราแสดงตัวเลข และจำนวนที่ค่า x หาร ศูนย์ จนถึง n ได้ลงตัว ในที่นี้ข้อมูลนำเข้าจะเป็น x นะครับ และ n นะครับ เรากำหนดค่า x ลงไปนะครับ แล้วก็ค่า n ลงไป ข้อมูลที่ส่งออกจะเป็นการส่งออกลักษณะนี้ครับ การส่งออกจะสังเกตว่าจะส่งออกเป็นข้อมูล หนึ่ง ตัว แล้วก็เว้นห่างนะครับ เป็นข้อมูลตัวที่สอง ตัวที่สาม ตัวที่สี่ ไปเรื่อยๆ จนจบนะครับ แล้วก็สรุปผลออกมาให้เห็นว่าจากข้อมูลนะครับ ทั้งสองชุดนะครับ จะสามารถหารออกมาได้ทั้งหมดกี่จำนวน ในที่นี้จะมีคำสั่งเพิ่มเติมเข้ามาครับ ตามนี้ครับ จะสังเกตว่าการปริ้นนั้นกำหนดค่าจุดจบให้มีแท็บเข้าไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการขึ้นบรรทัดใหม่ เราจึงต้องสั่งปริ้นว่างๆไว้หนึ่งบรรทัดครับ ถ้าพวกเราต้องการหยุดเพื่อทำกิจกรรมให้กด pause เมื่อทำกิจกรรมแล้ว ให้กด play เพื่อไปเรียนต่อได้เลยครับ พวกเราเขียนโปรแกรมแล้วได้เหมือนของผมหรือเปล่าครับ จะสังเกตว่าข้อมูลที่รับเข้ามาเนี่ยนะครับ จะไม่สามารถบอกได้ว่าเราทำไปแล้วทั้งหมดกี่ครั้ง เราจึงจำเป็นจะต้องสร้างตัวแปรเพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งตัวครับ เพื่อใช้ในการนับจำนวนว่าตัว x หารลงตัวไปแล้วกี่ครั้ง แล้วแสดงผลลัพธ์เป็นลักษณะนี้ครับ
เป็นยังไงบ้างครับคำสั่งวนซ้ำคำสั่งวนซ้ำทำให้เราเขียนโปรแกรมได้อย่างรวดเร็วมากขึ้น และรวมถึงเมื่อเกิดข้อผิดพลาดยังสามารถให้พวกเราสามารถเข้าไปจัดการแก้ปัญหานั้นๆ ได้อย่างง่ายด้วยครับ ถ้าพวกเราสนใจในการเขียนภาษา Python มากขึ้นนะครับ พวกเราลองเปิดไปยังหนังสือท้ายบทนะครับ พวกเราจะพบสถานการณ์ที่หลากหลายมากขึ้นนะครับ ให้พวกเราลองเขียนโปรแกรมแก้ปัญหากันดูครับ